เดี๋ยวขอขยับไมค์ก่อน โอเค เกมยังไม่เปิด <laughs> เอ้ยเกมยังไม่เปิด maintenance อยู่ไม่เป็นไรอัปเดตไปก่อนเพราะว่าก็นึกว่ามันเปิดแล้วไอ้เราก็รีบจังมันเป็นอัปเดตใหญ่ด้วยแหละเลยก็นานนิดนึงไม่เป็นไรระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปนั่งดูอย่างอื่นกันสักครู่นะ เราจะเข้าไป login ซะหน่อยแต่ว่ายัง maintenance ไม่เสร็จ ก็ไม่ต้องห่วงนะคือสักขอสารภาพอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้เล่น Aether Gazer เดือนเดือนนี้ทั้งเดือนที่แล้วทั้งเดือนอะไม่ได้เล่น Aether Gazer เลย เรียกว่าแย่มาก แล้วก็สัปดาห์แรกนี่เรื่องของเดือนนี้ก็แทบไม่ได้แตะก็ว่าสัปดาห์หลังนี่แหละจะเริ่มเล่นจริงจังแล้วว่าติดเกมอื่นเนี่ย สารภาพเลยว่าติดเกมอื่นก็คือไม่พ้น Seven Knights หรอก เกมเขาดีจริง ถ้าใครเนี่ยได้ยินเพลงที่ได้ยินอยู่เนี่ย คุ้นๆไหมนั่นแหละ โอเคส่วน Aether Gazer เราก็จะมาเล่นยาวๆฮะส่วนเรื่อง skin เดี๋ยวผมไว้ที่หลังก่อนเพราะว่าช่วงนี้ ทรัพย์ทรัพย์สินมันขัดขัดสนนะครับไม่ใช่ว่าขัดสนหรอกแต่ว่าใช้อย่างอื่นเยอะโดยเฉพาะ Seven Knights <laughs> อีกแล้ว Seven Knights อีกแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราอัปเดตเสร็จก่อนนะระหว่างรออัปเดตเดี๋ยวปิดดีกว่า ระหว่างรออัปเดตเดี๋ยวเราไป ดูอย่างอื่น ชาร์จแบตมือถือก่อน โอเค เอ่อ รู้สึกหน้า HUD เปลี่ยนด้วย หน้า HUD loading เดี๋ยวปิดเพลงก่อนแล้วกัน อ่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอตั้งค่าอันนี้หน่อยนะสักครู่นะคุณดู อ่าต้องเป็นอะไร Windows Capture ป่ะ จำไม่ได้เอไม่ใช่ Aether Gazer ไอ้สัตว์กดผิด ต้องเป็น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 เอ่อ Opera ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวนะ มีอันหนึ่งที่ผมเคยตั้งไว้ Windows Capture อันหนึ่งที่ว่าตั้งเป็นของ Opera ไว้ อ่านี่เจอละ เดี๋ยวเรามาดู อัปเดตที่เพิ่งอัพกันก็ ไปดู trailer เลยซึ่งจริงๆผมก็ดูบ้างแต่ก็ดูไม่สุดก็คือกะว่าจะรอดูทีเดียวเลยอะไรเงี้ยอ่า อ่าไม่ไม่ใช่โทษโทษกดผิดต้องดูที่ประวัติดิประวัติดูเดี๋ยวประวัตินี่เออกดเข้าดูช่องตัวเองทำไมวะ จำได้ว่านี่ไงอันนี้ เอ็ม วี อ่าเพิ่งดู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 ไปไม่กี่วันก่อนนี้ไม่ใช่หรอ ไม่เป็นไรในเมื่อในเมื่อมี เอ็ม วี ใช่ไหมเราก็แค่กดเข้าไปใน Aether Official เดี๋ยวค่อยไปนั่งฟังเพลงแล้วกัน นี่ไง ก็คือ ฉลองครบรอบกี่ปีนะ หนึ่งปีเหรอใช่ไหม Anniversary หนึ่งปีหรือสองปีจำไม่ได้ ก็เอาง่ายก็คือ น้องเข้ามาแล้วเรียบร้อยกลายเป็น Operator ใช่ ไม่ไม่ไม่ใส่ VTube มาอะไร <laughs> โอ้ขี้เกียจฮะไว้ก่อน รออัปเกรดคอมเรียบร้อยก่อนค่อยใส่ตอนนี้คอมยังไม่พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวแตกเดี๋ยวระเบิดเนี่ย เอ่อลืมลืมเอาเสียงเข้าโทษ สักครู่
あ、ランプ、私のこと忘れないでくれる。
คือ
ランプと
เท่าที่ดูอะฟิลฟิลคืออะไรฟิลคือเพื่อนสมัยเด็กแหละ
遊園地に行きたい。ランプと観覧車に乗りたい。ランプに毎朝おはようって言いたい。
นางเอกคนที่สองใช่ไหมอืมอืม <laughs> กูดิพูดไม่ถูกเลย แต่ที่แน่ๆคือถ้า collab กับ Persona ไฟคือเหมาะมากแน่ๆ
ランプのいるところへ
ไม่ใช้ Stand เป็น Persona เลย
いつか届きますように。
อัปเดตใหญ่ยี่สิบกิก
ランプ、
อะไรแล้วดูถูกมีคนมีคนสแปม
私のこと忘れないでね。
ใจเย็น มันยัง setup ไม่พร้อมกล้องยังไม่มีเนี่ยรอมีกล้องมีกล้องอัปเกรดคอมเรียบร้อยก่อนค่อยใส่
おはよう。
ออเปอเรเตอร์ครับต้องมีอาจผมอาจจะไม่ได้ในวันนี้นะอาจจะได้ในวันอื่นเพราะว่าไม่ได้ฟาร์มเลย <laughs> สารภาพมาอย่างอย่างที่พูดต้นคลิปไม่ได้ฟาร์มเลย
I want to capture everything. Your smiles, all these precious memories.
แต่เอาแน่นอนครับนะเอาแน่นอน เนี่ย Stand ต้อง ต้อง collab Persona แล้วปะ Get for free ฮะ ได้ฟรีเลยเหรอ ไม่ถึงไม่ถึงวอลเปเปอร์ตัวนี้ใช่ไหมไม่ไม่ใช่หมายถึงตัวละครใช่ไหมหรือหรือหรือตัวละคร
Finally here, together. Tantan, you have to see this. I've dreamed of this sight over and over again. But to share it with you is even better than I ever dreamed.
อ๋อ นี่ก็โชว์ด่านใหม่อ่ะ นี่ template อันนี้เป็นอีเวนต์ Live of Dream Main Story อัลบั้มโอเค Puzzle อ่ะ ใส่เข้าไปอ่ะ mini puzzle เอเดอร์โอ้ เทศกาลอีกแล้วเหรอ
Admin! Hey! It's me, Lin Yu. I'm
อ๋อ ตัวใหม่
so excited to be working with you.
ได้ เฮก
I promise I'll do my best.
นี่ตัวสี่ดาวปะเนี่ย สี่ดาวหรือหกดาว เอ้ย หรือห้าดาวดีๆลองไปดู ใช้โยโย่ด้วย เป็นตัวจีนอีกแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้มองพลาดใช่ไหม ชัดเจน skin น้องด้วย อ่า
Hey there! Welcome!
เปิดตัวใหม่ ก็ได้ skin ฟรีเลยนะ
Come on, don't be a stranger. You don't want to miss a Qitong Harbor specialty. Care to try?
มาสไตล์จีนอีกแล้ว โอ้ map mini map เอ้ย เป็น เป็น map สำหรับมิจิบิเดินเล่น ก็ ก็ชอบนะ อีเวนต์แบบเนี้ย เดินเล่น โอเคดี เดินในเมืองก็จะเปิดที่ขวา เดิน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 ไปเดิน เป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ มินิเกม อ่ะ อันนี้ห้องใหม่ อาหารเพิ่มเหรอ Collab dish new item อ๋อ อาหาร อาหารเพิ่มมา ingredient ใหม่ อือฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เอ่อ มันบอกว่า Thanksgiving Festival Bonus Overview ก็คือจะให้ S Grade ตัวหนึ่งฟรีๆเลย ว้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ อันนี้ห้าดาว อ๋อ อันนี้คือแจก แจกพร้อมรูปด้วย ได้ก็ได้ อันนี้อีกเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่าให้เท่าไหร่ ก็ได้ชิ้นส่วนเพิ่มอีก โอ้โห ฟอร์สามสิบอ่าได้ได้โอ้โห คือให้หมดอ่ะ ให้หมดเลย <laughs> ส่วนตัวนี้ไปสุ่มเอา อ่าอันนี้อ๋อ celebration gift อ่ะฮะฉลองไง ก็นี่แหละที่ที่มันบอกเมื่อกี้แหละฉลองครบรอบ ส่วนอันนี้คือสุ่ม สองร้อยโล <laughs> ยี่สิบสี่สิบหกสิบของนั่นแหละตามนั้น limited time custom exchange scan โอ้ custom ได้เยอะขึ้นเหรอก็ดีนะ ก็คืออยากได้ตัวไหน กด custom แล้วก็สุ่มได้เลยแบบเผื่อไม่อยากได้ตัวหน้าตู้อะไรเงี้ย โอ้ คนหนึ่งก็ ติ๊ก
Got this, sis.
collab ธาตุลมจริงดิ อ้าว collab ใหม่คู่ใหม่วะ เนี่ยตัวนี้ก็มีอย่างวะ จำไม่ได้วะตัวอะไรวะ ไม่คุ้นเลย มีชุด โอ้ shit อะไร available เอ่อ early after maintenance ก็คือมาเลยนี่แหละที่รอคอยนี่แหละ มิกูไดโยนี่ มา patch หน้ามั้ง skin เนี้ย
やっぱり
เปลี่ยนสภาพแล้ว
私なんか。
ไม่ skin นี้เนี่ยเป็นตัวละครเลยแหละ ร่างที่สาม ตัวขายเกมฮะตัวขายเกมของดี โอ้เชิดนี่มันร่างก๊อป อ่ะก็ด่านใหม่ Research Lab นี่ด่านเดิมมั้ง อันนี้ก็ที่เดิมใช่อันนี้ก็ที่เดิมแต่ทำใหม่มั้ง อืมคุ้นๆอยู่อันนี้อันนี้ที่ใหม่ ชื่อก็เล็กๆอ่านแทบไม่ออก ตาไม่ดีนี่มองไม่เห็นเลยเนี่ย ต้องเปิดจอใหญ่จะได้เห็น เจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โหได้แค่นี้เองดิ Limited Time Event ก็คือจะมีอีเวนต์อ่าอันนี้ปกติอยู่แล้วอันนี้ก็ปกติ อ่าอันนี้ Gen Zone โอเคอันนี้อะไรวะ Whisper ดู Limited Training ก็ ถ้าได้ตัวละครแล้ว Training ก็คือจะได้แต้มได้ของฟรี Recall อู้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  Recall อันนี้ก็คือถ้าสมมติเรามีเพื่อนแล้วเชิญเพื่อนมาแบบเขาเรียกว่าแบบเอ้ยเชิญเพื่อนกลับมาเล่นได้เราจะได้แต้มอันเนี้ยก็ก็ครั้งหนึ่งมันเคยกลับมาอยู่ System Optimize ก็คือทาง Optimize เรื่องของ System Improvement Bonus Gate อ่ะ New Super Resolution ว้าว อันนี้ของชอบ New Main Screen Setting Display Mode โอเคอ่า New Main Screen Setting Dress Dressing Mode Dressing Room Mode Optimize Display Team Line Up ก็คือพวกอ่า Optimize รูป Gallery Increase Friend List ก็คือเพิ่ม Friend List Limit นะฮะอ่า Birthday System Optimize ระบบอ่า Birthday Paid Event ก็คือสลับ Event จ่ายเหรอ Top Up Reward อันนี้รู้กันอยู่แล้ว First Purchase อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วอะฮะ Cooperate Agreement อ่า the ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลหรือ สองจุดเก้าเก้า First Purchase Bonus has been reset the reward character is now โบเซนโบเทนกูอะครับ ก็คือไอ้นี่ first first ก็คือซื้อครั้งแรกนะแน่นอนตัว จี บี ตัวใหม่ บอกเลยนึกนึกถึง Fate Grand Order มาก New Synergy Key System เนี่ย New Functor ก็คือสลับตัวสเกลเลย แล้วก็ลินยู งาน art อันนี้สวยนะ ยอมรับนะว่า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  Functor เนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบอันนี้เลย สวยสวย นี่ไงเซเลนโทมสำหรับสเกลแน่นอนนะเนี่ยสเกลอินคีดเนี่ยที่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวของสำหรับสเกลเลยนี่หว่าโอเคเกมอัปเดตเสร็จยังครับ มันยังขึ้นว่า maintenance อยู่เลยเดี๋ยว maintenance เสร็จกี่โมง <laughs> กี่โมงครับ
คือก็ก็เพราะว่าเราต้องอยู่ในสถานะ
โอ้ย โทษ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 เดี๋ยวเปลี่ยนจอก่อนอ่า เปลี่ยนจอ Windows Capture เปลี่ยนเป็นเกม Capture เกมเกมเกม Cap เป็น Aether Gazer ขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นแล้วต้องเป็น Windows Cap แล้วปรับเป็น Aether Gazer แบบนี้ อ่า ขึ้นละ แล้วก็ไฟล์เกมเป็น Aether Gazer โอเคอ๋อยี่สิบห้ากิก บนมือถือ ยี่สิบเอ็ด กิกนะคนดูบอกก่อน อัปเดตอะอัพทีนี้จุกอะไร ความเร็ว speed ระดับล้านนะแป๊บเดียวปื๊ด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 อะอันนี้ก็ที่เราดูกันเมื่อกี้แหละ แต่จะเป็นตัวเต็มมากกว่า เมื่อกี้แบบครึ่งๆกลางๆ อันนี้คือตัวเต็ม เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องนะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเนี่ย
あ、ランプ。私のこと、忘れないでくれる。ランプと遊園地に行きたい。ランプと観覧車に乗りたい。ランプに毎朝おはようって言いたい。
งานอาร์ตยังสวย นี่มัน นางเอกตัวแทนนางเอกอีกคนนึงมันจะตีกันไหมเนี่ย <laughs> เวอร์นันดี้ก็นางเอกไม่ใช่เหรอวะ แต่ชอบนะดูที่เนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับตัวเราหมดเลยไง
ランプのいるところへ、いつか届きますように。
โอ้โหคอมกระตุกอือหืออัปเดตหนักมากเออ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 
ランプ、私のこと
ซี พี ยู ทำงานหนักคือ
忘れないでね。ランプ、起きた？
โอเคกลับมาละ โอ้อืดเลย คอมอืดเลยแป๊บนึงนะเคลียร์เกมก่อน
おはよう。
โอเคไหม โอเคเกมกระตุก ซี พี ยู ทำงานหนักอือหือทะลุบ้านเลย ซี พี ยู เดี๋ยวออกแอปอื่นๆออกก่อน ครูนะเดี๋ยวผมออกออกอย่างอื่นออกก่อนจะได้ไม่ไม่ไม่แดก โอเคก็รออัปเดตไปก่อนระหว่างนี้ก็ <laughs> ทำอะไรดีวะอีกครึ่งทางมันมันอัปเดต ติดขัดเพราะว่ามันพอดีผมลงลงไดซีได้ไหนแล้วไดซีก็ เอส ดี ที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็เลยแบบอ่ะอะไรเงี้ย ไปแล้วก็ รอมันลงไป มันจะกระตุกแล้วก็ปล่อยมันไป เมื่อกี้คือค้างหรือ โอ บี เอส ค้างไปด้วยแหละค้างไปเลย คือค้างทั้ง โอ บี เอส ตอนนี้ไม่ค้างเลยใช่ไหม ให้เวลามาอัปเดตนิดนึงเพราะว่า ซี พี ยู ก็เก่าแล้วแหละ ซี พี ยู ขึ้นขึ้นลงลงนะตอนนี้แบบก็เลยแบบจะเห็นว่าหน้าหน้าดาวน์โหลดมันจะงื้องักงื้องัก ยังขึ้นรัวๆเลยอยู่ไม่ก็งื้องักงื้องักเฉย จะปกติเลยใช่ไหม โอเคก็เริ่มปกติละมั้ง จริงๆมันจะเร็วกว่านี้นะแต่ว่ามันน่าจะโหลดบางอย่างอยู่อาจจะเป็นเพราะมันกำลังแตกไฟล์ด้วยละมั้ง ไฟล์เกิน พื้นที่ก็เหลือเฟือนะตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงกับ มีอะไรขัดสนนาน ก่อนอื่นใช่เราลืมเปิดใช่ไหมเช็คก่อน ลืมเปิดหรือเปล่าเปิดก่อนนะจ๊ะ กลับมาปกติแล้วปะ ค่อยๆโหลดไปใส่ไฟล์เยอะๆมันไม่ได้บอกจำนวนไฟล์บอกแค่จำนวนพื้นที่ถ้าบอกจำนวนไฟล์ก็คงจะพอจะรู้อยู่ว่าเยอะหรือไม่เยอะถ้าเยอะก็พอเข้าใจเพราะว่า เอส เอส ดี ผมก็ใช้มานานละอาจจะใกล้พังละถูกถูกถูกแล้ว ระหว่างรอก็นั่งสวย เราไม่มีของของกลับนะ ระหว่างระหว่างรอ ลองเฟิร์สดูก่อน อม โหลดอย่างไวเลยนี่ แต่ว่ามันอยู่ที่จำนวนไฟล์ด้วยแหละถ้าเกิดไฟล์มันเยอะก็มันก็จะช้าหน่อย